สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคอร์สเรียนว่ายน้ำของน้องข้าวฟ่างนะครับ อันนี้ก็เป็นคอร์สที่สองแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเรียนไปสิบครั้งนะครับ ก็ต่อคอร์สใหม่นะครับ เนื่องจากว่าก็ยังยังได้ไม่ได้ดีสักทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็มีพัฒนาการเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาถึงแล้ววันนี้อากาศร้อนทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็มีเด็กๆมาฝึกว่ายน้ำกันนะครับน้องข้าวฟ่างพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมโอ้สู้ๆโอเคอ่าก็มีผมกับคุณแม่มาเหมือนเดิมเนาะนะครับสู้ๆนะลูกวันนี้ตั้งใจนะ
โอเค
โอเคสู้ โอเคไปไปดูกันเลยครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็คุณแม่กำลังจะใส่แว่นให้นะครับ วันนี้แดดแรงทีเดียวครับ อ่ะพร้อมนะลูก ใส่แว่นเรียบร้อย ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ดูตื่นเต้นมากเลย อ่าเดี๋ยวรอคุณครูแป๊บนึงนะครับ โอเค ฮึบว้า
ป้างระวังมือ
โอ้ย
ระวังมือบาดนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครูมาแล้วลูก
นะคะหนูอย่าเอามือลูบขึ้นกระเบื้องนะ
สวัสดีครับ อ่าโอเคนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูพัฒนาการกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากจบคอร์สแรกนะครับ อ่า ถึงแม้ยังไม่เป็นก็ถือว่าน่าพอใจทีเดียวนะครับ ในส่วนของการลงน้ำนะครับ แน่นอนคือน้องข้าวฟ่างไม่กลัวนะครับ นี่คือเป็นข้อดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ basic ก็คือต้องตีขา นะครับ ตีขาเพื่อช่วยในการพยุงตัวในขณะว่ายน้ำนะครับ โอเค สู้ๆ เริ่มต้นเหมือนทุกครั้งก็คือจะต้องมีการดำน้ำนะครับ ฝึกการกั้นหายใจนะครับ การผ่อนลม นะครับ นี่ก็เป็น basic ทั่วๆไปที่เด็กๆจะต้องฝึกกันนะครับ น้องข้าวฟ่างก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นครับ แต่ว่าอ่าการว่ายนะครับ จังหวะการว่ายกับการผ่อนลมนะครับ ก็ยังยังไม่ดีนะครับ ก็ยังต้องฝึกอยู่นะครับ โอเคตอนนี้ก็ดำน้ำนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้คุณครูก็พา นะครับ สไลด์มาสู่ที่กลางสระนะครับ เป็นการตีขานะครับ อันนี้คือเป็นพัฒนาการที่ดีที่น้องข้าวฟ่างทำได้นะครับ เกาะเบาะนะครับ ช่วยพยุงแล้วก็ตีขาไปด้วยนะครับ แต่ว่าต้องมีขั้นตอนในส่วนของการกวักน้ำนะครับ คือใช้มือว่ายน้ำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นการเอาเบาะช่วยพยุงออกนะครับ เพื่อที่จะลองฝึกว่ายด้วยตัวเองนะครับดูนะฮะนะครับ ก็คือพุ่งตัวลงไปนะครับ แล้วก็มีการตีขานะครับกวักมือด้วยนะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับก็โอเคนะครับ ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังต้องฝึกต่อนะครับ
เออฮะ ดันแรงตีหางแรง เปล่าฮะ ตีหางแรง ฮะ ก้มหน้าลงอีก
ไหนเป็นไงลูก
สนุกนะคะ
สนุกมากๆอ่ะกอดไว้สองมือลูกข้าวฟ่างกอดไว้สองมือก่อนนะลูกนะ โอเค สนุกมากๆเลย
สนุก
อย่าลืมตีขานะ สนุกมาก <laughs> โอเค เก่งมากนะครับ อันนี้ก็คือฝึกเรื่องของการกั้นหายใจนะครับ
ยังกระโดดไป
โอเค คุณครูมาแล้ว ไปลุยต่อเลยลูก โอโอเคเอาข้าวฟ่างตีขาเยอะๆนะลูกตีขาต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะ
อ๋อแรง อ่า
ตอนนี้ก็ยังต้องใช้เบาะช่วยพยุงอยู่นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราข้าวฟ่างก็ยังปล่อยมือเพื่อที่จะว่ายยังยังได้ไม่แข็งเท่าไหร่ ระหว่างนี้ผมกับเล็กก็กินกาแฟรอนะครับระหว่างที่น้องข้าวฟ่างฝึกว่ายน้ำนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับ แต่ว่าก็ อากาศร้อนกับแดดแรงมันก็เป็นของคู่กันนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับเหมาะกับการว่ายน้ำเนาะนะครับ ใช่ แต่ถ้าหน้าหนาวก็เป็นปัญหาอีกแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ อืม แต่วันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ อ่า ดูจะกวักมือได้นะครับ ตีขาได้นะครับ ก็ถือว่าข้อที่สองนี่ก็ถือว่าไม่ไม่เสียเที่ยวซะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เออ ตีหางแรง ค่อยๆเป่าฮึบตัวไม่ต้องบิดไม่ต้องบิดตามมือตัวไม่ต้องบิดตามมือฮึบเปิดลมก้ม ตัวไม่ต้องบิดเออฮึบ ดันแรงตีหางแรง เป่าฮึบ ตีหางแรง ฮึบ ก้มหน้าลงอีก สูง เจ็ดเตะขาแรงๆหน่อยเอ๊ะฮึบยกแขนสูงเออฮึบมาแรงยกแขน ไม่จับแล้ว ช่วยขวาช่วย ไม่จับแขนแล้ว ยกแขนสูงๆเออ ยก ตีขาแรงครับโอ้โหแขนไม่เห็นเลย ถ้าหนูหมุนแขนไม่เท่ากันหนูหมุนแขนไม่ถึงอ่ะแขนข้างหนึ่ง เปล่าครับโอ้นั่นแหละเก่งมาก โอ้โหเอาแบบนี้นะโอเคไหม
อ่ะเป็นไงหนูวันนี้สนุกไหมลูก
สนุก
สนุก
สนุกมาก สู้ไหม
สนุกมาก
หน้าดำเชียว สู้ๆเนาะวันนี้ก็
ครั้งหน้าเอาอีกไหม
ตีขาได้ขึ้นนะครับแต่น้องข้าวฟ่างต้องปักมือใช่ไหมหายใจด้วยใช่ไหมลูก
ต้องแขวนแขวนให้กว้างใช่ไหม
เออต้องแกว่งแขนด้วยนะครับวันนี้พัฒนาการก็ดีขึ้น
แล้วกินน้ำ ท้องป่องเลยเหรอ
กินน้ำทั้งป่องเลย
กินน้ำเยอะท้องป่องเลยล่ะ
น้ำเหรอใช่ไหมคะ
กินน้ำในสระ
<laughs> น้ำในสระ
ไม่ใช่อ่ะน้ำในสระตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้อะไรลูก
รักน้ำ
แต่วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็จังหวะที่กวักว่ายน้ำก็ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับคงต้องต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจกันไปนะครับโอเคสู้ๆไหมลูกสู้ๆนะ
สู้
โอเคครับสู้ๆครับ <laughs>
อัพเบอร์
สนุกไหมลูก
สนุกอ่ะ แล้วหนูก็เจอเป็ดข้างใต้ด้วย
<laughs>
เป็ดช่วยที่หนูไม่โดน
เอาไปไหนว่ายว่ายซิว่ายไปเลย
ไหนนึง